สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ปิดไม่มิดลูกสาววัย สิบห้า เปิดบ้านน้าพวง เชิญยิ้ม จากตลกพลิกเป็นเจ้าของตึก น้าพวง เชิญยิ้มเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกชื่อดัง ที่มาเผยชีวิตตลกรุ่นเก่า เผยเคล็ดลับการครองรักกับนางลิเกมา สามสิบ ปี ลั่นผมเป็นตลกภรรยาเดียวครับ พร้อมเผยครั้งแรกมีลูกวัย สิบห้า แต่ไม่ใช่ลูกแท้ๆ พร้อมกับเปิดปมในใจ น้อยใจ โดนว่าเป็นตลกตัวเล็ก คนชอบเรียกผิดว่าเป็นคนอื่น ไม่เคยมีตัวตน ทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ น้าพวงก็ถูกชะตาแล้ว เขาก็นิสัยดี อาจจะเป็นเพราะเป็นเนื้อคู่กัน ซึ่งบอกเคล็ดลับที่จะมีเมียคนเดียวหน่อย น้าพวงตอบว่าที่เราไม่สามารถจะทิ้งเขาได้จริงๆ และมันมีคำพูดเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถดึงดูดใจเราไว้ได้ คำพูดของเขาแค่ประโยคเดียวทำให้เราไม่สามารถตีจากเขาไปได้ เขาบอกว่าอะไร น้าพวงก็ตอบว่า เขาบอกว่าถ้าทิ้งกูมึงตาย ทำให้เราไม่สามารถที่จะนอกใจเขาได้เลย ครองรักกันมา สามสิบ ปีแล้ว จนมีลูกด้วยกัน สามคน ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างแล้ว น้าพวง คนโตอายุ สามสิบ กว่าปีแล้ว คนที่สองอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปี คนรองลงมารับปริญญาปีนี้ ซึ่งวันนี้ได้มีการเปิดตัวครั้งแรก ลูกสาวคนเล็กอายุเพียง สิบสอง ขวบ บอกเลยว่าลูกคนนี้มาได้ยังไง ซึ่งน้าพวงตอบว่าไม่ใช่เกิดจากภรรยาปัจจุบัน แต่เกิดจากคนในครอบครัวคือลูกชายคนโต เขามีภรรยาแล้ว มีลูกออกมาแล้วเขาก็แยกทางกัน ในเมื่อผู้หญิงไม่อยู่แล้ว ผู้ชายจะดูแลยังไง เราก็เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะ คนที่เป็นพ่อจริงๆ น้าพวงก็บอกว่าเขาชื่อติ๊ก ซึ่งหนูเรียกเขาว่ายังไง ลูกแก้ว พี่ติ๊กค่ะ และน้าพวงก็ตอบว่า ตั้งแต่จำความได้เขาก็เรียกพี่ติ๊กเลย แล้วก็เรียกเราว่าพ่อจ๋า และเหตุผลที่น้าพวงบอกความจริงกับลูกแก้ว คืออะไร เพราะบางคนก็จะหลอกไปว่าเป็นลูกคนเล็ก ซึ่งน้าพวงก็ตอบว่าความจริงมันหลอกกันไม่ได้ เพราะยังไงเขาก็ต้องรู้ ก็เลยบอกไปเลย และน้าพวงจะผลักดันให้เขาเข้าวงการไหม น้าพวงกล่าวว่าก็อยากให้เขาเป็นนักแสดงแหละ เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้เราก็อยากสนับสนุนเขา เพราะเขาจะได้อยู่ใกล้เรา ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ